ค่ะ คือ วิถีไทเลยจะใช้เหล็กแหนบทั้งเส้น มาเข้าไฟ มาเผาไฟแล้วก็ ตีขึ้นรูปนะคะ ที่ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไม มีดถึง100เล่มถึงไม่ได้ทรงเหมือนกัน ไม่ได้ขนาดเหมือนกันเป๊ะทุกเล่มนะคะ ก็เพราะว่า ขั้นตอนการ ตีขึ้นรูปมันก็ไม่เหมือนการตัดนะคะ คือบางครั้ง ท้องมันอาจจะแคบ สันอาจจะกว้าง อาจจะยาว อาจจะนี่ต่างกัน มุมโค้ง มุม ด้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะต่างกันเยอะ บางเล่มนะคะ บางเล่มก็ต่างกันแค่นิดหน่อย แต่ถามว่าทรงเดียวกันไหม มันก็ทรงเดียวกันนะคะ และทำไมน้ำหนักมันเยอะ ก็คือ เมื่อตีขึ้นรูปมาแล้ว มันก็จะเป็น เหล็ก ตรงๆ เป็นแท่งตรงๆ มันเหล็กปกติอะค่ะ ก็ อาจจะมีรอยหลุมรอยค้อนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเอามา เจีย เพื่อแต่งรูป เพื่อขึ้นรูป และก็ เจียคม เสมอนี้ ลงมานี่ เหมือนเขาเรียกว่าคมคอนแวค ถ้าจำไม่ผิดนะคะ มีพี่เขาบอกว่าเป็นคมคอนแวค แต่ว่าตรงนี้ก็ยังคงความหนา ถึงไม่หนามากก็หนักค่ะ เพราะว่า คือเหล็กแหนบโดยปกติมวลสารมันก็จะแน่นก็จะหนาแน่น กว่าเหล็ก แผ่นทั่วไปอยู่แล้ว มันก็เลยถ้า ความหนาของมัน อันนี้หนาประมาณ 6 มิล ความหนา 6 มิลนี่ก็คือจะไล่ลงมาถึงประมาณตรงนี้ และก็จะเริ่มบางลง เป็นคม เจียมาเป็นคม ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครนึกไม่ออกก็เหมือน มีดที่ชาวบ้านชาวชนบทเขาใช้ทั่วไปค่ะ ก็คือมีดถางไร่ถางสวนของชาวบ้านทั่วไปเลย ค่ะ จะเป็นแบบนั้น มีดเราจะเป็นแบบนั้นถึง อาจจะมีการปรับแต่งทรงให้ทันสมัยขึ้น แต่ก็ ยังคงความโบราณอยู่อะค่ะ ก็จะเป็น ตีร้อนขึ้นรูป แล้วก็ ชุบคมด้วยน้ำค่ะ ประมาณนี้ ทำจากเหล็กแหนบ ส่วนมากมีดวิถีไทเลยจะเป็นเหล็กแหนบทั้งหมดค่ะ เกือบทั้งหมด ค่ะ เล่มนี้ใบ14นิ้ว ด้ามประกบ สัน6มิล น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ1กิโล2ขีด ถือว่าน้ำหนักเยอะนะคะ ก็โดยปกติแล้วว่า มันก็ขึ้นอยู่กับคนที่ชอบค่ะ ว่าชอบมีดหนักไหม การชุบคม ก็จะชุบแบบโบราณแบบ ใช้น้ำชุบ น้ำปรับอุณหภูมิ เป็นตัวชุบแข็ง แล้วก็ มีคืนไฟนิดหน่อย แต่ถามว่า คมแข็งแบบกล้าเลยไหม ก็ไม่ใช่อะค่ะ หรือว่าคมอ่อนแบบ นี่ไหม มันก็ไม่ได้อ่อน เนี่ยค่ะ มันเป็นความชำนาญของช่างที่จะให้คมมีดออกมาแบบ ใช้งานได้จริงแบบไม่บิน ไม่บิน หรือว่าคมอ่อนเกินไปเวลาเราเข้าป่านานๆ เวลาใช้งานนานๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ที่รับชมจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ